ให้กำลังใจข้อมูลที่ถูกต้องไม่ตอกย้ำความสม่ำเสมอส่งเสริมให้เกิดพลังใจที่ดีนะครับก็สามารถอยู่กับการรักษาผลการรักษาก็จะดีที่สุดครับสวัสดีครับหมอนายจากเพจหมอมะเร็งไทยแลนด์นะครับวันนี้หมอจะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับว่าถ้าเรามีคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนป่วยเป็นโรคมะเร็งเราควรจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไรบ้างอันที่หนึ่งนะครับความจริงใจนะครับเราควรที่จะให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำอย่างจริงใจต่อผู้ป่วยอันที่สองนะครับข้อมูลที่ถูกต้องถ้าเราจะแนะนำอะไรเราจะต้องมีการศึกษาหาความรู้นะครับเนื่องจากปัจจุบันมีข้อมูลหลั่งไหลมากมายในอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งถูกบ้างไม่ถูกบ้างถ้าเราไม่แน่ใจก็ควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญว่าข้อมูลนั้นเชื่อได้หรือว่าปฏิบัติตามได้หรือไม่นะครับอันที่สามนะครับไม่ตอกย้ำนะครับเราไม่ควรจะสอบถามผู้ป่วยนะครับหรือย้ำผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคที่เป็นบ่อยๆเพราะว่าการที่เราตอกย้ำบ่อยๆทำให้ผู้ป่วยมีความวิตกกังวลแล้วก็หดหู่เราอาจจะให้คำแนะนำได้ครับแต่ไม่ควรถามย้ำบ่อยๆนะครับอันที่สี่นะครับความสม่ำเสมอนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนะครับต้องมีความสม่ำเสมอเพื่อให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าเขามีคนอยู่เคียงข้างตลอดเวลาส่งเสริมให้เกิดพลังใจที่ดีนะครับก็สามารถอยู่กับการรักษาได้อย่างต่อเนื่องผลการรักษาก็จะดีที่สุดครับวันนี้หมอขอลาไปก่อนนะครับหมอขอฝากเพจหมอมะเร็งไทยแลนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Instagram YouTube รวมถึง TikTok ด้วยนะครับสวัสดีครับ